เพื่อนๆเรากำลังใช้ชีวิตอย่าง ทรมานตนเองหรือเปล่าก็คือสุดโต่งสุดโต่งคืออะไร คนส่วนใหญ่เนี่ยครูชี่เนี่ย คิดว่าเขากำลังทำงานอยู่อย่างหนักเลยหามรุ่งหามค่ำทำงานเครียด เพื่อนๆทำงานเครียดสุดท้ายก็ป่วย พอป่วยแล้วเนี่ยมันก็เกิดปัญหาตามมาเพราะว่าในระหว่างที่เขาทำงานก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ดูแลสุขภาพเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเหตุเป็นผลของกันและกันอยู่แล้ว และในเมื่อป่วยถ้าเกิดป่วยมากๆเข้าสุดท้ายก็ต้องลาออกจากงานถูกไหมแล้วเขาก็หาคนมาแทนเราได้อยู่แล้วเขาไม่เดือดร้อนหรอกเราเนี่ยอย่าไปคิดว่าเอ้ยเราจะต้องทำงานตำแหน่งนี้ไปจนตายองค์กรขาดเราไม่ได้ไม่ใช่สุดท้ายก็ต้องหาคนมาแทนมันเป็นเรื่องของ ปกติธรรมดาของมนุษย์แหละเพื่อนๆแต่ไอตัวเราเนี่ยแหละใครจะมา take care ดูแลตัวเราไปจนตลอดชีวิตถูกไหมก็เราเนี่ยแหละเพื่อนๆเพราะฉะนั้น ครูชี่แค่จะมาเตือนว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเราก็ทำงานอย่าง กลางๆคืออย่างเช่นพุทธะบอกว่าให้เราเนี่ยประพฤติตนเป็นฆราวาสชั้นเลิศก็คืออะไร มี4ข้อคือ 1. หากินเป็นธรรมโดยไม่เครียดครัด 2. ดูแลตนให้มีความสุขอิ่มหนำ 3. แบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญ 4. ไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงในโภคทรัพย์ต่างๆแต่ก็ใช้มันอยู่เห็นไหมพุทธะสอนในสิ่งที่ดีงามให้กับเรามีความสุข